มีข่าวจากทางการ Saudi Arabia ให้ความสนใจ KF-21 Boramae ของเกาหลีใต้ ภายใต้การเร่งพัฒนาด้านกลาโหมภายในประเทศตามวิสัยทัศน์ สองพันสามสิบ Saudi Arabia กำลังถูกกดดันให้กระจายการจัดหาและลดความเสี่ยงในเรื่องห่วงโซ่อุปทานด้านการป้องกันประเทศ ทีมงาน Saudi Arabia ได้เดินทางสู่เกาหลีใต้เพื่อเจรจากับทาง เค เอ ไอ และทางรัฐบาลเกาหลีใต้ แต่ไม่มีการให้ข่าวเกี่ยวกับการเจรจาดังกล่าวแต่อย่างใด การประเมินของสื่อด้านกลาโหม คาดการณ์ว่าคณะผู้แทนกองทัพอากาศ Saudi Arabia มองว่า KF-21 เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับความต้องการด้านกำลังทางอากาศในระยะยาว เมื่อความต้องการด้านการปฏิบัติการการขยายตัวในบทบาทการครองอากาศ การโจมตีและการปราบปรามการป้องกันภัยทางอากาศ มีความซับซ้อนเพิ่มขึ้น KF-21 Boramae ใช้เงินลงทุนในโครงการนี้ประมาณ แปดพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองแสนหกหมื่นสี่พัน ล้านบาท เครื่องบินออกแบบมาให้สามารถอัปเกรดตามที่ต้องการ ซึ่งทำให้เป็นข้อเสนอที่น่าสนใจสำหรับกองทัพอากาศที่มีความต้องการอธิปไตยทางเทคโนโลยีโดยปราศจากข้อจำกัดทางการเมือง การเงิน ซึ่งแตกต่างจากผู้ผลิตในค่ายเดิมที่ทาง Saudi Arabia ทำการจัดหาเครื่องบินรบมาประจำการแล้ว ตามวิสัยทัศน์ปี สองพันสามสิบ ทางการ Saudi Arabia ให้ความสำคัญกับการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ การถ่ายทอดเทคโนโลยีและการลดการพึ่งพาซัพพลายเออร์จากประเทศตะวันตก ซึ่งนโยบายการส่งออกของประเทศดังกล่าวได้รับอิทธิพลจากเงื่อนไขทางการเมืองและข้ออ้างในเรื่องสิทธิมหาชนมากขึ้นเรื่อยๆ ข้อเสนอที่รายงานโดย เค เอ ไอ เกี่ยวกับแพ็กเกจความร่วมมือแบบครบวงจร ครอบคลุมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกด้านการบำรุงรักษา ซ่อมแซม และยกเครื่องใหม่ รวมทั้งการฝึกอบรมนักบิน ช่างเทคนิค โครงสร้างพื้นฐานการบำรุงรักษาระยะยาว สนับสนุนเป้าหมายของรัฐบาล Saudi Arabia โดยตรง ในการเพิ่มความสามารถด้านการบินและอวกาศที่มีมูลค่าสูงไว้ในอุตสาหกรรมภายในประเทศ Saudi Arabia ความร่วมมือในโครงการ KF-21 Boramae จะช่วยให้ Saudi Arabia ลดต้นทุนตลอดอายุการใช้งานของเครื่องบิน เนื่องจาก Saudi Arabia จะมีขีดความสามารถด้านการบำรุงรักษา ซ่อมแซมและยกเครื่องใหม่สำหรับเครื่องบินรุ่นนี้ และสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเต็มที่ในช่วงเวลาที่เกิดความขัดแย้งทางทหาร หากความร่วมมือดังกล่าวเกิดขึ้น คาดการณ์ว่าทางการ Saudi Arabia จะจัดหาเครื่องบินจำนวน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ลำ ซึ่งอาจมีมูลค่าสูงถึง ห้าพัน ล้านดอลลาร์ หรือ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท โดยจะมีการผลิตเครื่องบินรบจำนวนหนึ่งภายในประเทศ Saudi Arabia สำหรับทางด้านเกาหลีใต้ หากทาง Saudi Arabia เป็นลูกค้าหรือเข้าร่วมเป็น partner โครงการ KF-21 จะเป็นการขยายฐานที่มั่นในตะวันออกกลางของเครื่องบินรบรุ่นนี้อย่างมีนัยสำคัญ ในขณะเดียวกันก็เป็นการยืนยันการเปลี่ยนผ่านจากการผลิตภายใต้ใบอนุญาตไปสู่การส่งออกระบบอาวุธระดับสูงที่ผลิตขึ้นภายในประเทศเกาหลีไปสู่ต่างประเทศ จากข้อมูลมูลค่าของเครื่องบินรบ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ล้านบาท เมื่อหารเฉลี่ยต่อ ห้าสิบ ลำ จะตกราคาอยู่ที่ สามพันสามร้อย ล้านบาทต่อลำ หากทางการซาหากทางการ Saudi Arabia จัดหาเครื่องบินรบจำนวน หนึ่งร้อย ลำ จะต้องใช้เงินลงทุนอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น ล้านบาท จากเนื้อหารายงานข่าวดังกล่าว ทางการ Saudi Arabia ต้องการเครื่องบินรบที่มีความเป็นอิสระในการใช้งาน มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบำรุงรักษาซ่อมบำรุงและยกเครื่องใหม่ อีกทั้งไม่ถูกจำกัดในเรื่องการเมือง การต่างประเทศ และสิทธิมหาชนต่างๆ พร้อมทั้งการเสริมสร้างขีดความสามารถในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายใน Saudi Arabia เอง